ครับผมสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องทอแสงมิวสิคสุรินทร์อยู่นะครับ วันนี้มี power มานำเสนอนะครับ มีอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งมานำเสนอนะครับ ชิ้นบนสุดนะครับ ปีคอร์ส ปีคอร์สของ Master Design นะครับ ตัวนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ปีคอร์สของ Master Design นะครับ ตัวนี้ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ปีคอร์สของ Master Design นะครับ สภาพยังสวยกริบอยู่เลยนะครับ ใครหาอยู่นะครับ ตัวที่สองนะครับ ดี บี เอ็กซ์ ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ นะครับ ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ ตัวนี้ก็สวยๆอยู่นะครับ แท้มหาจักรนะครับ ตัวนี้ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย นะครับ ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ นะครับ ตัวถัดไปนะครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ นะครับ พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ ราคา แปดพันเก้าร้อย เอ้ย แปดพันห้าร้อย นะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไอ้แท่นล่างนี้จะเป็น พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ นะครับ ไอ้แท่นล่างนี้จะเป็น พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ ราคาเท่ากันนะครับ แปดพันห้าร้อย นะครับ ท่านใดหาอยู่ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ แท่นต่อไปนะครับ เป็น power นะครับ ทาร์ปนะครับ ไอ ห้าพัน ทาร์ป ไอ ห้าพัน ตัวนี้ก็เดิมๆอยู่นะครับ สวยๆราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ทาร์ปนะครับ ไอ ห้าพัน ท่านใดหาอยู่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับแท่นต่อไปนะครับ เป็น เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับ ราคา แปดพันเก้าร้อย นะครับ ท่านใดหาอยู่ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับ ราคา แปดพันเก้าร้อย นะครับ สนใจโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ทอแสงมิวสิคสุรินทร์นะครับ นี่ท่านใดหาอยู่นะครับ สวยๆทุกแท่นนะครับ นี่ ใหม่ๆ ปีคอร์สมาสเตอร์ดีไซน์ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ดี บี เอ็กซ์ สองหกศูนย์ แปดพันห้าร้อย นะครับ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ แปดพันห้าร้อย นะครับ เอส เอ อี พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ เอ็กซ์ แปดพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ Power Tap นะครับ ไอ ห้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง นะครับ ราคา แปดพันเก้าร้อย นะครับ ท่านใดสนใจท่านไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สนใจตัวไหนติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทอแสงมิวสิคสุรินทร์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ หรือจะทักไปที่เฟซผมก็ได้นะครับ ชัยนรงค์คงจันทร์ทอแสงมิวสิคสุรินทร์นะครับ สนใจทักข้อความเข้าไปได้เลยนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ